เพื่อนๆคะ ในคลิปนี้ จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูว่า วิธีการดองหน่อไม้แบบโบราณ นะคะทำกันอย่างไร เราจะใช้เพียงแต่ หน่อไม้แล้วก็เกลือเท่านั้นนะคะ แต่มีขั้นตอนของการดอง นะคะ ว่าทำอย่างไรจะขาวสวย และเก็บไว้ได้นานๆนะคะ ระยะเวลาของการเก็บ นานไม่นานนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับ เทคนิคนิดหน่อยค่ะ เพื่อนเราจะมาสับเอาไม้นี้กันนะคะ การทำในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการสับ เพราะว่าเราจะบรรจุ ใส่ขวดน้ำนะคะ แบ่งเป็นส่วนๆเพื่อ เอาไว้ทาน นะคะ เฉพาะครั้ง เพื่อนๆคะ เราจะสับหยาบๆแบบนี้นะคะ เพราะว่า หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเนื้อจะนิ่ม นะคะ หน่อไม้ไผ่ตรงเนี่ยกว่าหน่อไม้ไผ่ป่า นิ่มกว่าหน่อไม้ไผ่บ้าน หรือหน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้ลวกเวลาเราดองเนี่ย เราต้องสับชิ้นโตๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปคลุก กับเกลือนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วค่อยทำการ ใส่ขวด โบราณเรียกใส่ไห นะคะ เป็นไหเขาเรียกไหจูไหกระเทียมได้หมดเลยค่ะ แต่เวลาถ้าภาชนะใหญ่ๆเนี่ย เราต้องทำ หน่อไม้เนี่ยให้เต็มนะคะ เต็มไห เต็มภาชนะนั้น ถ้าไม่เต็ม หน่อไม้จะเน่า เพื่อนๆคะ อันนี้เราสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเอาเกลือโรยนะคะ เอาเกลือโรย หน่อไม้ประมาณกี่กิโล นะคะ ประมาณห้ากิโลกรัม นะคะ สับเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใส่เกลือประมาณ สามขีด หรือสามร้อยกรัมพอนะคะ เพราะว่าเราจะเอาแค่ น้ำ นะคะ เอาน้ำที่คืนออก แล้วแช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้เราค่อย บรรจุ ใส่ภาชนะ นี่หน่อไม้ดองของเรานะคะ ได้ผ่านการแช่น้ำเกลือมาหนึ่งคืน มันจะนิ่มค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งน้ำนี้นะคะ ทิ้งน้ำทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่เกลือใหม่ นะคะ พอใส่เกลือเสร็จเราก็บรรจุลงขวดเลยนะคะ เพื่อนๆคะ หลังจากที่เรา ได้มีการ สูงขึ้นนะคะ เราก็จะมาเติมเกลืออีกรอบหนึ่งนะสำหรับเกลือนะคะ ที่เรานำมาทำอาหารประเภทดองเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้านะคะ หรือดองผักผลไม้อะไรเนี่ย เราใช้เกลือทะเลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบรรจุลงขวดน้ำเปล่าที่เราใช้แล้วเนี่ยนะคะ ด้วยวิธีการใส่นะคะ แล้วค่อยๆทยอยนะคะ เอาใส่ไปในขวดแบบนี้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะใช้ตะเกียบเนี่ยนะคะเพื่อนนะคะ เอาตะเกียบช่วยกดลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่อัดให้แน่น เราบรรจุเนี่ยนะคะ เราจะเหลือเหลือที่ว่างไว้นะคะ ประมาณหนึ่งคอขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งปิดแน่นนะคะ เพราะว่าของดองทุกชนิดเพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะเป็นแก๊สนะคะ เพื่อนๆคะ เราจะบรรจุหน่อไม้ดองไว้ทานเองของเราแบบนี้เลยนะคะ คือใส่ขวดน้ำตามที่แนะนำเนี่ยค่ะ ทีนี้จุดสำคัญนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บอย่างไร ไม่ให้หน่อไม้ดองของเราเนี่ยดำนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องเก็บในที่ทึบ หมายความว่าของเราเนี่ยนะคะ เจอกับแสงนะคะ เพราะแสงนั้นจะทำให้หน่อไม้ดำโบราณจริงๆแล้วนะคะ เขาจะดองวิธีด้วยการนำใส่ไหการดองของเราเนี่ยนะคะ เราทำง่ายๆ เราก็มีวิธีการของการจัดเก็บนะคะ เราก็จะใช้ถุงนะคะ สีดำนะคะ ที่เราเอาไว้ใส่อเนกประสงค์ของเราเพื่อที่จะไม่ให้หน่อไม้ของเราเนี่ยเจอแสงนะสูตรนี้ของเราสามารถเก็บได้เป็นปีนะคะ ไม่ดำไม่เน่านะคะ เราทำค่อนข้างเค็มนิดนึง เพื่อให้หน่อไม้เนี่ยไม่เน่าเละเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ไว้นะคะ และพร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบในเคล็ดลับดีๆ ในคลิปต่อไปอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ